คาถามหาจักรพรรดิช่วยเสริมบุญบารมี เสริมสิริมงคล เปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดี ทำให้ชีวิตพบเจอแต่ความสุข ความสำเร็จ และสมหวังในเรื่องต่างๆ ถ้าหากท่านผู้ชมทุกท่านพร้อมแล้ว ให้ตั้งจิตระลึกถึงพระพุทธรูปทรงเครื่อง พระมหาจักรพรรดิ พระอริยสงฆ์ ครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของคาถา แล้วกล่าวบทสวดมนต์ดังนี้
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ หังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวรีธรรมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวรีธรรมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวรีธรรมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุ ทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังกันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังกันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ทานังวรังคันทัง สีวรีสมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ สัพเพ พุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา อาลัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาลหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา อาลัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาลหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาลหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาลหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาลหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ
ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลที่เกิดจากการสวดคาถามหาจักรพรรดิในวันนี้ ข้าพเจ้าขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ถวายแก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระบรมมหาจักรพรรดิทุกพระองค์ ตั้งแต่องค์ปฐมจนถึงองค์ปัจจุบัน พระปัจเจกพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระโพธิสัตว์ พระโสดาบัน เพื่อโมทนาพระคุณความดีของพระอริยสงฆ์ ครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ โดยเฉพาะหลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า และพระอริยสงฆ์ทุกรูปทุกองค์ ขออุทิศให้แด่พรหมเทพเทวดาทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน เทวดาประจำตัวของข้าพเจ้า เทวดาที่รักษาเคหสถานและกิจการการค้า ดวงพระวิญญาณพระมหากษัตริย์แห่งแผ่นดินสยาม ท่านผู้มีพระคุณต่อแผ่นดิน บรรพบุรุษ ปู่ย่าตายาย ผู้มีพระคุณ ญาติก็ดี ไม่ใช่ญาติก็ดี เหล่าสรรพสัตว์ เหล่าสรรพวิญญาณทั้งหลาย อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เทวดาใกล้ตัว คนใกล้ตัว สัตว์ใกล้ตัว โดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่มาขัดขวางทางกุศลทั้งปวงในขณะนี้ ขอให้ท่านมาร่วมอนุโมทนา และโปรดรับบุญกุศลที่เกิดขึ้นนี้ หากท่านพอใจยินดีในบุญกุศลที่เกิดขึ้นนี้ ขอให้ท่านให้อโหสิกรรมที่อาจจะเคยกระทำกับท่านทั้งปวง ขอให้หมดสิ้นเวรกรรมทั้งปวงต่อกัน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หากท่านไม่สามารถมารับได้ ขอเมตตาจากท่านท้าวยมราช แม่พระธรณี ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ โปรดมาเป็นสักขีพยานในการสร้างบุญในครั้งนี้ และขอเมตตาฝากบุญกุศลนี้ไว้กับท่าน เมื่อเจ้ากรรมนายเวรถึงเวลาอยู่ในภพภูมิที่รับได้ โปรดเมตตาส่งบุญให้ด้วย ขออานิสงส์ผลบุญนี้จงเป็นพลปัจจัยให้ข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุข ทำธุรกิจการค้าก็ขอให้มีผลกำไรดี ประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆ ขอให้ชนะปัญหาอุปสรรคทั้งหลายที่มีอยู่ และขอให้แคล้วคลาดจากภยันตรายต่างๆ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ สาธุ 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 และนี่ก็คือคาถามหาจักรพรรดิ 9 จบ ซึ่งเป็นบทสวดมนต์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ มีพุทธคุณครอบจักรวาล ที่ผมและทีมงานเด็กวัด ชาแนล นำมาจัดทำให้ทุกท่านได้สวดมนต์กันอย่างสะดวก โดยที่มาของคาถามหาจักรพรรดินั้น เป็นคาถาชั้นสูงของครูบาอาจารย์ในสมัยโบราณ โดยได้รับการถ่ายทอดจากครูบาอาจารย์มาโดยตลอด โดยเฉพาะหลวงปู่ดู่ วัดสะแก ที่ท่านได้รับสืบทอดมา และได้สั่งสอนลูกศิษย์เป็นจำนวนมาก โดยท่านได้เผยแพร่คาถาเพื่อเป็นเครื่องมือสำคัญในการเปลี่ยนสิ่งร้ายให้กลายเป็นดีแก่ตัวเรา โดยอานิสงส์ของบทสวดมนต์บทนี้จะช่วยเสริมบุญบารมี ช่วยปรับภพภูมิให้แก่เจ้ากรรมนายเวร อีกทั้งยังช่วยพลิกดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดี ถ้าหากท่านผู้ฟังชอบคลิปของเรา อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และฝากกดแชร์เพื่อบอกบุญแก่ญาติพี่น้องและเพื่อนๆของเราด้วยนะครับ ผมและทีมงานเด็กวัด ชาแนล ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมนะครับว่าผลบุญไม่มีขาย อย่า